ช่วงนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนะคะทำกรรมดีก็จะได้รับผลที่ดีทำชั่วนะคะก็จะได้รับผลชั่วตอบแทนเช่นกันพระชาวพุทธนะคะถูกปลูกฝังที่จะให้ทำในสิ่งที่ดีงามเสมอนะคะแล้วก็ไม่ทำความชั่วไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น ในสิ่งที่เรากระทำลงไปนะคะผลกรรมต่างๆก็จะต้องย้อนกลับมาหาเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง ดังเรื่องราวที่เราจะถ่ายทอดให้ท่านได้รับฟังต่อไปนี้ค่ะณสถานที่แห่งหนึ่ง คือวัดดงมูล วัดดงมูลนะคะเป็นวัดราชเล็กๆที่พัฒนามาจากสำนักสงฆ์ธรรมดา มีหลวงพ่อคล้ำเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกมีหลวงพ่อทองใบ เป็นพระอุปถากซึ่งหลวงพ่อคล้ำไว้ใจมาก และเมื่อท่านจะมรณภาพ ได้ปลงบริขารให้กับหลวงพ่อทองใบ ต่อหน้าญาติโยม เพื่อให้สืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสแทน การนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของลุงโปลงยักยอกทรัพย์เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ค่ะหลวงพ่อทองใบนะคะได้รับแต่งตั้งจากทางคณะสงฆ์ให้เป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลวัดและพระสงฆ์สามเณรสืบแทนหลวงพ่อคล้ำ ลุงโปร่ง หรือว่าอดีตพระโปร่ง เป็นพระลูกวัดหลวงพ่อคล้ำท่านเมตตาบวชให้ เพื่อให้พ้นจากเหล้า ที่ทำให้ลุงโปร่งเสียคน เมื่อครั้งแกยังเป็นฆราวาส วาสนาของหลวงพ่อคล้ำกับลุงโปร่ง คงจะเคยเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตชาติทำให้เมื่อลุงโปร่งบวชเป็นพระแล้ว ก็สามารถเลิกเหล้าได้ และบวชเรียนอยู่ถึงสิบพรรษา หลังจากนั้นก็ผเหลืองร้อนเพราะว่าระเบิดเพลิงแห่งราคะ จนทำให้ตัดสินใจ ที่จะออกจากเพศสมณะ นางแววเป็นแม่ม่ายที่มาทำบุญที่วัดเป็นประจำ เกิดถูกชะตากับพระโปร่งอีท่าไหนก็ไม่รู้ได้ และเรื่องดำเนินไป โดยที่ไม่มีใครรู้ วันหนึ่งพระโปร่ง ก็ขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อคล้ำ พร้อมกับบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมจะมาขอเลิกสึก อะไรกันเล่าโปร่ง บวชมาตั้งสิบพรรษาแล้ว หลวงพ่อตั้งใจว่าจะให้ดูแลวัดต่อจากหลวงพ่อทำไมจะสึกเสียเล่า หลวงพ่อครับตอนนี้จิตใจของผมไม่สงบเสียแล้วผมเกรงว่าถ้ายังไม่สึก อาจจะทำผิดใหญ่หลวง จนเกินกว่าที่หลวงพ่อจะให้อภัยได้และจะเป็นการทำให้เสื่อมเสียแก่วัด ขอให้ผมสึกเถิดนะครับหลวงพ่อ แล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะที่ว่าน่ะ พระโปร่งเงียบกริบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะอึกอักออกมาว่า วาสนาในผ้าเหลืองของผมคงมีเท่านี้ผมจะสึกออกไปครองเรือนกับแม่แววครับ หลวงพ่อคล้ำถอนหายใจเฮือกใหญ่ ระลึกขึ้นมาได้ว่าแม้จะทัดทานอย่างไรก็คงไม่เป็นผล แรงธรรม หรือจะสู้แรงกาม เพราะกามเป็นของร้อน พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ ในอทิตยปริยายสูตร ซึ่งทรงเทศนาโปรดพระสาวกทั้งหลายว่า ราคะ โทสะ โมหะ ร้อนแรงเหนือกว่าแสงอาทิตย์ ร้อนแดดเข้าร่มก็หายร้อน แต่ไฟราคะอันเกิดจากกาม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ไม่พ้นถูกแผดเผา หลวงพ่อคล้ำคำนึงถึงข้อนี้ได้ จึงกล่าวกับพระโปร่งด้วยความเมตตาเป็นที่สุดว่า เอาละขอบใจที่ไม่ทำอะไรเสียหายและเสื่อมเสียทั้งแก่วัดและตัวหลวงพ่อเองจนทำให้มองหน้ากันไม่ได้เมื่อผ้าเหลืองร้อนหลวงพ่อก็คงทำอะไรไม่ได้ โบราณท่านพูดไว้ชัดเจนว่าพระจะสึกอึจะแตกคนจะตายมันห้ามกันไม่ได้ พรุ่งนี้ตอนบ่ายมาพบหลวงพ่อใหม่ แล้วจะหาฤกษ์สึกให้ พระโปร่งเมื่อกลายเป็นฆราวาสก็ได้ไปแต่งงานอยู่กินกับนางแววทั้งคู่ช่วยกันทำไร่ จนมีฐานะดีความประพฤติก็ยังดีอยู่เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั่วไป หลวงพ่อคล้ำ จึงให้ลุงโปร่งไปเป็นไวยาวัจกรหรือมัคคนายกวัดคอยทำกิจธุระแทนหลวงพ่อและสงฆ์ในวัด ทั้งดูแลเรื่องรายได้ของวัด เงินฝากในธนาคาร เวลาจะเบิกจ่ายก็ให้ลงชื่อกำกับร่วมกับหลวงพ่อคล้ำเมื่อหลวงพ่อคล้ำอาพาธใกล้จะมรณภาพ ได้เรียกอดีตพระโปร่งหรือว่าลุงโปร่งมาสั่งเสียว่า นี่แน่โปร่ง หลวงพ่อมีเรื่องจะฝากฝังสักหน่อย เมื่อหลวงพ่อมรณภาพแล้วขอให้โปร่งช่วยดูแลเงินของวัดให้ดีด้วยช่วยท่านทองใบที่หลวงพ่อมอบให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่อดูแลแล้วก็เป็นธุระให้ดีๆอย่างที่เคยทำมา วัดจะอยู่ได้หรือไม่ได้ไม่ใช่เจ้าอาวาสรูปเดียว มัคคนายกก็สำคัญ สามารถทัดทานเจ้าอาวาสในเรื่องเงินเงินทองทองได้ เพราะเจ้าอาวาสเป็นตัวแทนพระสงฆ์แต่มัคคนายกเป็นตัวแทนชาวบ้าน อย่าให้บ้านกับวัดขัดกันจนวอดวายหลวงพ่อขอฝากไว้ด้วยนะ วันเวลาผ่านไปทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ลุงโปร่งก็เช่นกัน ในระยะหลังๆ เริ่มหันมาดื่มสุราอีกแล้ว เริ่มจากการที่ชาวบ้านเคารพนับถือ รักใคร่ เวลามีงานอะไรก็จะเชิญลุงโปร่งไปร่วมเสมอ และก็จะคะยั้นคะยอให้แกดื่ม จนที่สุด ก็กลายเป็นลุงโปร่งขี้เหล้าคนเดิม หลวงพ่อทองใบเจ้าอาวาสรูปใหม่ ก็มิได้ติดใจหรือว่ากล่าวอะไร เพราะยามเมื่อลุงโปร่งไม่เมา งานในหน้าที่มัคคนายกก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ยังทำได้ดีตลอดมา แต่นานวันเข้า ลุงโปร่งก็ยิ่งเปลี่ยนไปจากเดิม พอว่างจากงานในไร่ ก็จะไปหาความสุขด้วยการเล่นการพนันทุกรูปแบบ งานศพในสมัยก่อนมักจะมีการเล่นการพนันกันหน้าศพ เรียกว่าเล่นเป็นเพื่อนศพ ไฮโล โปปัน ลุงโปร่งเล่นอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่มีงานศพก็ไปบ่อนไก่ชน ลุงโปร่งกลายเป็นปีศาจสุรา และผีพนันไปพร้อมๆกัน เงินทองที่มีอยู่ซึ่งหามาได้จากการทำไร่ และเก็บหอมรอมริบไว้ ก็ร่อยหรอลงทุกวัน จากชีวิตที่เป็นสุข ก็ต้องมาทะเลาะกับป้าแวว เมียของแกเป็นประจำ เพราะว่าแกจะคอยทัดทาน ห้ามไม่ให้ลุงโปร่งเล่นการพนันและกินเหล้า ความประพฤติอันเสื่อมเสียนี้ มีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวัน จนชาวบ้านหวั่นวิตก พากันไปปรึกษากับหลวงพ่อทองใบ ค่ะน้องๆคะ คนทำดีนะคะ แต่ไม่สามารถยึดมั่นในความดีเอาไว้ได้ ปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิตใจ วิถีชีวิตของเขาจะต้องเปลี่ยนไป ดังเช่น วิถีชีวิตของลุงโปร่งนะคะ ค่ะหลังจากที่ชาวบ้านได้หวั่นวิตกก็ได้พากันนำเรื่องทั้งหมดนั้น ไปปรึกษากับหลวงพ่อทองใบเจ้าอาวาสนะคะ ชาวบ้านได้กล่าวกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ไอ้โปร่งมันกินเหล้า แล้วมันก็เล่นการพนัน ผลาญทรัพย์สินจนแทบหมดเนื้อหมดตัว หากมันไม่รู้จะหาที่ไหน เผื่อมันเกิดเอาเงินวัดไปถลุงแล้วก็ หลวงพ่อจะรับผิดชอบไหวหรือ หาทางป้องกันไว้ก่อนไม่ดีกว่าหรือครับ ทำอย่างไรล่ะโยม สำรวจเงินในบัญชีวัดสิครับ ว่ายังอยู่ครบไหม จากนั้นก็ถอนชื่อไอ้โปร่งออกจากการลงนามร่วม หลวงพ่อลงนามองค์เดียวก็พอ ทำอย่างนั้นได้อย่างไรล่ะโยม วัดมีฉันเป็นตัวแทน ชาวบ้านก็มีโยมโปร่งเป็นตัวแทน มันก็ถูกต้องแล้วนี่นา เรื่องสำรวจยอดเงินน่ะ ฉันทำได้ แต่จะให้ถอนชื่อโยมโปร่ง ฉันทำไม่ได้ หลังจากนั้น หลวงพ่อทองใบได้เรียกลุงโปร่งไปพบเพื่อให้จัดการเรื่องยอดเงินวัดที่คงเหลือในบัญชี เอาหลักฐานมาให้ชาวบ้านดูเพื่อความโปร่งใส ลุงโปร่งก็รับปากว่าจะทำให้ โดยให้ธนาคารรับรองยอดจากนั้นลากลับไปบ้านในวงเล่าเสียงผีพนันในตัวก็โวยวายขึ้น ทำอย่างนี้ได้ยังไงคืนให้ธนาคารรับรองก็เสร็จกัน เจ้าโปร่งจะต้องติดตารางสถานเดียว ก็เพราะเราปลอมลายมือหลวงพ่อทองใบ เบิกเงินมาเป็นแสนแล้วจะเอาที่ไหนไปใช้คืนได้ทันล่ะ เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องคิดหาทางแก้ ลุงโปร่งจึงเข้าไปกราบหลวงพ่อทองใบ เมื่อเห็นว่าปลอดคนสารภาพกับหลวงพ่อว่าได้นำเงินวัดไปใช้หนึ่งแสนบาทแต่ตนรับรองว่าจะหาเงินมาใช้ให้ในบัญชีจนครบขอร้องอย่างเดียวหลวงพ่อทองใบได้เมตตาเก็บเรื่องนี้ไว้อย่าบอกให้ใครรู้นะครับ หลวงพ่อทองใบ ท่านเห็นใจ จึงให้โอกาสกับลุงโปร่ง เอาละ ฉันให้เวลาโยมโปร่งสามเดือนระหว่างเข้าพรรษานี่แล้วกัน เพราะเมื่อออกพรรษา ฉันก็จะเบิกเงินไปจ่ายให้ช่างก่อสร้างที่สร้างหอระฆัง ตอนนั้นต้องมีการประชุมกรรมการวัดและแจ้งยอดเงิน หวังว่าโยมโปร่งคงจะจัดการได้ทัน ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อผมจะจัดการให้เรียบร้อย เมื่อกลับออกมามโนธรรมฝ่ายต่ำก็บอกกับตัวลุงโป่งว่า ไอ้โปร่ง กูจะบอกให้สามเดือนหากมึงหาเงินมาไม่ทันก็มีวิธีเดียว มึงต้องโยนความผิดให้หลวงพ่อทองใบซัก ว่าเป็นคนให้มึงลงลายมือชื่อเพื่อเอาเงินไปบำเรอสีกา แต่มโนธรรมฝ่ายดีก็ค้านลุงโปร่งในทันทีที่ได้รับคำแนะนำ มึงนี่มันโง่ใครจะเชื่อในเมื่อหลวงพ่อทองใบเคร่งครัดในพระธรรมวินัย แทนที่กูจะพ้นผิดกลับหนักเข้าไปอีกนะไม่ว่า มึงต่างหากที่โง่ถ้าหลวงพ่อทองใบมรณภาพ ใครจะมาพูดความจริง ระหว่างการที่มึงจะต้องติดคุกกับหลวงพ่อทองใบตายแล้วมึงพ้นผิดมึงเลือกเอา ค่าจ้างมือปืนไม่หนักหนาเท่ากับที่มึงจะต้องหาเงินมาใส่บัญชีหรอก และแล้วเมื่อมโนธรรมฝ่ายต่ำชนะ ขณะหลวงพ่อทองใบกำลังทำวัดอยู่ในกุฏิมือปืนก็สอดปากกระบอกปืนเข้าที่ข้างฝาแล้วลั่นไกปืน แต่เป็นจังหวะที่หลวงพ่อทองใบก้มลงกราบพระพอดีลูกปืนจึงพลาดแล้วก็บังเกิดฟ้าผ่าที่ใกล้ๆตัวมือปืนจึงตกใจวิ่งหนีขวัญกระเจิง ลุงโปร่งผิดหวังเป็นอย่างยิ่งเพราะการจ้างมือปืนไปสังหารหลวงพ่อทองใบล้มเหลว นายหน้าจัดหามือปืนมาทวงเงินค่าจ้างที่เหลือแต่ลุงโปร่งปฏิเสธโดยบอกมือปืนว่าทำไม่สำเร็จ แต่นายหน้าบอกว่าต้องจ่ายเพราะได้จัดหามือปืนคนใหม่ให้ทำงานอีกครั้ง ครั้งหน้าไม่ต้องจ่ายเงินและรับรองว่าไม่มีพลาดอีกแต่ตอนนี้ต้องจ่ายมาให้หมด ลุงโปร่งแกตอกนายหน้าด้วยความโกรธ กูไม่จ่ายจะทำไม ค่ามัดจำก็จ่ายไปแล้ว มือปืนก็สวะทำงานไม่เสร็จจะให้กูจ่ายที่เหลืออีกกูจะแน่ใจได้อย่างไรว่าคราวหน้าจะไม่พลาดอีก เป็นอันว่ากูจะหารายอื่นมาทำงานแทนก็แล้วกัน มึงคิดว่าเรื่องจะจบหรือไอ้โปลงมึงเตรียมลงได้เลยกูไม่ได้ขู่นะแล้วนายหน้าจัดหามือปืนก็กลับไปด้วยความอาฆาต วันนั้นลุงโปร่งไปเล่นการพนันในบ่อนงานศพ หารู้ไหม ว่ากรรมกำลังตามสนอง ชายแปลกหน้าเดินขึ้นมาบนศาลาร้องเรียกชื่อลุงโปร่ง ทิดโปร่งทิดโปร่งอยู่ไหม ลุงโปร่งหันหน้ามาหาชายแปลกหน้าก่อนจะส่งเสียงตอบ กูนี่แหละคนที่มึงถามหามีอะไรหรือ เสียงปืนดังติดต่อกันสามนัดร่างลุงโปร่งก็ล้มลงดิ้นกับพื้นศาลาวัดแต่ยังไม่ตาย ส่วนมือปืนหนีหายไปในความมืด ลุงโปร่งถูกหามส่งโรงพยาบาลตอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หลวงพ่อทองใบไปเยี่ยมอาการ ฉันมาเยี่ยมโยมโปร่ง มาอโหสิกรรมให้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นฉันให้อภัย โยมโปร่งไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ขาดคำหลวงพ่อทองใบ ชีพจรของลุงโปร่งก็หยุดวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง งานศพลุงโปร่งผ่านไปแล้วคณะกรรมการวัดได้ร่วมกับหลวงพ่อทองใบ สำรวจยอดเงิน ปรากฏว่าขาดไปหนึ่งแสนบาท ธนาคารยืนยันว่าลายมือในใบเบิกที่เป็นของหลวงพ่อทองใบ ลุงโปร่งปลอมขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีจดหมายเขียนสารภาพบาป ซึ่งลุงโปร่งเขียนไว้ก่อนสิ้นใจ ทำให้หลวงพ่อทองใบพ้นผิดฐานยักยอกเงินวัดในที่สุด ค่ะอุทาหรณ์สอนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะค่ะลุงโป่งได้ใส่ร้ายป้ายสีหลวงพ่อทองใบนะคะซ้ำร้ายก็ยังคิดที่จะฆ่าท่านเพื่อซัดทอดความผิดของตนอีกด้วย ค่ะผลกรรมที่ได้รับนะคะน้องๆจะมากหรือว่าจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเจตนานะคะค่ะซึ่งพระพุทธองค์นะคะได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมค่ะและผลกรรมนั้นนะคะยิ่งถ้าเราได้ทำกับผู้ที่บริสุทธิ์มากเท่าไหร่นะคะผลกรรมที่ตอบสนองก็จะทวีคูณมากขึ้นเท่านั้นดังกฎกรรมของลุงโปร่งนั่นเองค่ะ ค่ะน้องๆคะอย่างน้อยนะคะความซื่อสัตย์สุจริตก็ยังเป็นเกราะในการปกป้องตัวเราได้นะคะถ้าบุคคลใดที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะตกน้ำก็จะไม่ไหลตกไฟก็จะไม่ไหม้ดังนั้นน้องๆต้องนำข้อคิดในเรื่องราวของลุงโปร่งไปใช้กันนะคะหวังว่าคงได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดจากลุงโปร่งในนิทานเรื่องนี้กันค่ะ